สวัสดีค่ะ Boonta นะคะ Boonta เป็นร้านอาหารค่ะ เราจะมาทานอาหารกลางวันกันนะคะ เพื่อนๆอาจจะแปลกใจว่ามาทานอาหารทำไมมีแต่ดอกไม้ ร้านอาหารร้านนี้มีดอกไม้มากมายค่ะ ไว้ให้เที่ยวชม แล้วก็ขายด้วยนะคะ ขายดอกไม้ด้วยค่ะ มีดอกไม้สวยๆ น่ารัก หลายๆชนิดเลยนะคะ ขายทั้งต้นไม้ที่เป็นดอกไม้แล้วก็ดอกไม้ที่เป็นช่อ สวยงามมากค่ะ ห้องนี้เป็นห้องดอกไม้โดยเฉพาะเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมดอกไม้ไปเรื่อยๆ แล้วก็เดินออกไปอีกห้องหนึ่ง ก็จะเป็นไอศครีมขนมเค้กค่ะ มีไอศครีมหลายรสชาติ มีขนมเค้กหลายรสชาตินะคะ มีมุมสวยๆของร้าน Boonta ร้าน Boonta นี่มีเนื้อที่กว้างขวางมากค่ะ อันนี้พาชมภายใน แล้วก็แอบมองไปด้านนอกของร้านนะคะ ก็จะมีสระน้ำอยู่รอบบริเวณห้องที่เรานั่งทานอาหาร บริเวณที่นั่งทานอาหารมีทั้งภายในที่เป็นห้องแอร์ แล้วก็เป็น outdoor ที่เป็นนั่งริมสระน้ำนะคะ ร้านนี้ห้องอาหารใหญ่ใหญ่มากๆค่ะ เรานั่งโต๊ะห่างๆกันสบายๆ ชมดอกไม้แล้วก็ชมบริเวณภายนอกของร้านอาหารกันนะคะ พาเพื่อนๆชมรอบๆภายในห้องอาหารที่เป็นห้องแอร์นะคะ ที่นี่ก็จะจัดแต่งตกแต่งความสวยงามเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ มาแต่ละครั้งก็จะมีการตกแต่งแตกต่างกันไปค่ะ ไว้อีกไม่นานจะพาเพื่อนๆมาชมในการตกแต่งร้านในสไตล์ใหม่นะคะ อันนี้ก็ออกจากห้องแอร์มานะคะ ออกจากห้องแอร์มานั่ง ชมนั่งชิลๆสบายๆ มีทั้งโซฟานั่งสบายๆ แล้วก็มีทั้งโต๊ะอาหารนั่งสบายๆค่ะ เอาถ่ายย้อนกลับมาตรงในห้องอีกทีนะคะ เพื่อจะให้มองเห็นภายนอก ภายเห็นมองเห็นดอกไม้มองเห็นภายนอกของร้านอาหาร ซึ่งเวลาที่เรานั่งในห้องแอร์จะมองเห็นเป็นข้างนอกเป็นที่เรานั่งทานอาหารแล้วก็ชม ชมเข้ามาในในร้านอาหารห้องแอร์ก็ได้ หรือว่าสระน้ำก็ได้ ซึ่งเป็นกระจกหมดค่ะร้านนี้ เราสามารถนั่งส่วนไหนก็ได้ เราก็จะเห็นทั่วทั้งร้านนะคะ วันนี้เราจะทานปลากระพงขาวย่างนะคะ กับซอสส้มแล้วก็มันบดค่ะ อีกจานเราสั่งอกไก่อบกับผักขมนะคะ แล้วก็ซอสครีมเห็ดค่ะ แล้วเราก็ทานสปาเกตตี้เบคอนใส่เนยแข็ง แล้วก็มีไข่ดาวเยิ้มนะคะ ขนมหวานค่ะ ขนมหวานอร่อยค่ะ เราดื่มกาแฟกับน้ำราสเบอร์รี่นะคะ แล้วก็อัญชันกับผสมกับชาค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขและอร่อยไปกับเรานะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ